วิ่งงานปากบ่อนะครับวันนี้ ดูซาน ทีมงานนาคมณีเกี้ยวทรัพย์มาวิ่งงานปากบ่อนะครับ รถไถใหม่มาลงงานวันนี้ ขุดใกล้ๆครับวิ่งใกล้ๆวิ่งประมาณสักไม่เกินห้าสิบเมตรครับประมาณนี้ งานงานงานขุดสระ ถมที่ วิ่งใกล้ๆครับวิ่ง กลับไปเทกลับมาก็ตักพอดีนะครับ รถวิ่งประมาณห้าหกคันนะครับตอนนี้มามามาแล้วสี่คัน อีกคันหนึ่งซื้ออะไรอยู่ วิ่งทันครับสลับกันวิ่งเข้าทีละสองคัน ช่วยกันครับมีงานหางานช่วยกัน เปิดเปิดบ่อครับต้องเปิดจากมุมครับมุมแรกเอาดินขึ้น วิ่งสบายครับวิ่งวิ่งแต่เช้าวันนี้ครับแล้วก็เดี๋ยว ต้องไปทำระดับนะครับเดี๋ยวไปส่องกล้อง ระดับทำระดับอีกสองแปลงนะครับสองแปลงติดกัน ช่วงนี้งาน เยอะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงหน้างานตุนไว้ครับก่อนเข้าหน้าฝน วันนี้ช่างเมื่อวาน สองวันที่แล้วช่างก็มา พี เอ็ม ให้เรียบร้อยนะครับช่างดูซาน ศูนย์ก็มาสบายใจครับทำเปลี่ยนนั่นเปลี่ยนนี่เปลี่ยนน้ำมันเครื่อง เช็คควันดำเช็คอะไรทุกอย่างพร้อมครับพร้อมสมบูรณ์พร้อมลุยงาน ง่าย ทำงานง่ายๆกันเองครับไม่ต้องซับซ้อนไม่ต้องพิธีรีตองเยอะครับ หางานช่วยกันวิ่งช่วยกัน ทีมงานนาคมณีเกี้ยวทรัพย์นะครับ เนี่ยครับไปอีกแล้ว ไม่รู้ ทำคันบ่อนะครับเกาคันบ่อ หนึ่ง slope ขอบบ่อนะครับ แถวนี้จะเป็นดินดำนะครับดินร่วน รถดูซานคันนี้นะครับน้ำหนัก ยี่สิบจุดหนึ่ง ตันนะครับ เกือบเกือบจุดหนึ่งนะครับใช้บุ้งกีหนึ่งจุดสองคิว หกฟันนะครับ ตักเต็มเร็วมากนะครับแป๊บเดียว เฉลี่ยรถละหนึ่งนาทีครับ หกล้อหกล้อใหญ่ บ่อถมที่นะครับประเดิมรถไถ ใหม่ด้วยวันนี้คูโบต้า เอ็ม ยู ห้าห้าศูนย์หนึ่ง ห้าสิบห้าแรงเทอร์โบ ขุดบ่อลึกครับเดี๋ยวแป๊บๆสักพักเดี๋ยวน้ำก็ซึมแล้วครับ ต้องรีบวิ่ง ครับ คนขับนี่ต้องแบ่งดินให้ดีนะครับขุดบ่อดินที่จะยกขึ้นไปทำคันบ่อแล้วก็ดินที่จะวิ่งออกไป กะให้ดีนะครับเก็บให้ได้ ต้องเริ่มเปิดที่มุมก่อนเปิดที่มุมใดมุมหนึ่งก่อนนะครับมุมที่ ข้างใน ออกมาข้างนอกนะครับ ยกดินขึ้นคันบ่อก่อนครับเก็บเก็บมุมแรกจากมุมด้านในออกมา ครับวิธีการเปิดบ่อ นี่ครับฟูโซ เอฟ เค สี่ ห้า ห้า เอฟ นะครับ ใช้งานดีครับทนทนทานรถคันนี้ รถดำชุดนี้ใช้ เป็นยางเก้าร้อย วิ่งทั้งหมดนะครับเพราะว่า ค่อนข้างจะ ใส่ เยอะนิดนึง แล้วก็ถ้ายางแปดสองห้ามาวิ่งส่วนมากจะวิ่งไปด้วยไม่ไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะครับฉะนั้นจะติดก่อน ล้อยางเก้าร้อยจะใหญ่ ร่องล้อจะใหญ่ใหญ่กว่า ยางก็สูงกว่า นะครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับผมผมทั้งหมดนะครับทั้งหมดทั้งหมดนี่นู่นข้างบนครับ ทีมงาน ทั้งรถไถทั้ง รถดำ มาอยู่ด้วยกันนะครับ เยอะครับ ประมาณสิบคันนะครับ รถหกล้อทีมงานทั้งหมด เป็น DOOSAN ดี เอ็กซ์ สองร้อย เอ ตัวนี้ใช้ปั๊ม เค ห้า วี นะครับไม่ใช่ เค สาม วี เค ห้า วี เป็นปั๊มเป็นปั๊มตัวเดียวกันกับ โคเปโก้ Mark สิบ นะครับ เครื่องเป็นเครื่อง เอ่อของ DOOSAN นะครับแต่ว่าเป็นลิขสิทธิ์ ใช้ลิขสิทธิ์ หก บี จี นะครับ เป็น ที ดี ห้าสิบแปด ใช้อะไรเดียวกันกับ หก บี จี นะครับ อะไรเดียวกันทุกอย่างเหมือนกัน แต่ใช้ชื่อรุ่นต่างกันเฉยๆนะครับแต่ตีตาดูซานมา เนื้อไส้ทุกอย่างกำลังแรงม้าทุกอย่างเป็น หก บี จี นะครับ นะครับ กินไม่จุกจิกครับรถทั้งคันมีโซลินอยด์อยู่ สี่ห้าตัว ไม่ค่อยจุกจิกนะครับไม่ดูแล้วไม่ไม่ ไม่ไม่ซับซ้อนเป็นกึ่งไฟฟ้า ดูแลง่าย ก็เราก็ใช้รถตามงบประมาณนะครับก็ยังไม่ได้มี เงินทองมากมายที่ไปซื้อ เราก็ต้องคำนึงถึงต้นทุนการลงทุนในระยะยาวนะครับระยะยาวเราจะ ช่วงไม่มีงานเราต้องมีสำรองมีทุนสำรองอะไรแล้วก็เลย เราดูตัวรถจะไปดูมาหลายยี่ห้อสุดท้ายก็มาตกที่ดูซาน ครับคือดูซานมันคุ้มค่าการทำงาน คุ้มค่ากับเงินที่ลงทุนไป ครับวันนี้วิ่งถมปากบ่อ รถดูซานนะครับมุ่งกี่ หนึ่งจุดสอง คิว จบแล้วครับ เดี๋ยวมารีวิวรอบเช้าเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยว ขอตัวไปทำระดับสองกองนิดนึงนะครับ ระดับอีกสองแปลง เตรียมลงงาน แล้วรถไถใหม่ก็ได้ไปปรับ เกียร์หญ้าอะไรให้เรียบร้อย ดูอีกคันหนึ่งนะครับเดี๋ยวดูตักอีกอีกเที่ยวหนึ่ง ว่าจะโอเคไหม ดูใกล้ๆครับดูใกล้ๆขุดบ่อใกล้ๆ บ่อใกล้ๆครับใกล้ๆ นิดนึงนะครับเดี๋ยวเข้าใกล้มากไม่ได้อันตราย ท้ายแตกนะครับปากนกแก้วไม่ค่อยดีเท่าไหร่เดี๋ยว เดี๋ยวคันนี้จบนะครับเดี๋ยวผมขอตัวไปทำระดับ ก่อนนะครับ ดินค่อนข้างชุ่มนะครับ ชุ่มน้ำด้านใต้ ดินเปียกครับ โอเคครับเดี๋ยวขอจบรีวิว วันนี้เท่านี้นะครับคลิปช่วงเช้าครับ